ค่ไหนเราให้
ตรงนี้คือเราล้มแค่เราก็ขึ้น
ก็รักษาไม่ได้
ก็ค่อยๆ
ดู เห็นธรรมเป็นเครื่องเล่นเห็นธรรมเป็นเครื่องสนุก
No,
คุณไม่เคารพธรรมธรรมไม่รักษาคุณ
it's goodbye. <laughs>
นั่นแหละ
Joke.
มันทำให้เราเข้าใจและเรียนรู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้
หลังบ้านย่าคือมีมีแต่ผู้หญิงเลยนะที่บ้าน
อ๋อ พออู้วันนี้ให้สภาวะธรรมดีๆอู้ดีมากมีความสุขมากแป๊บเดียว
ดีน่าหลังบ้านเลย
ไม่มีความหมายอะไรกับเขาเพราะเขาไม่สามารถมีใจที่บริสุทธิ์อ่อนน้อมเข้าหาธรรมที่บริสุทธิ์
แต่ไม่มีคนดู คน แก่คนแก่ผู้หญิงไม่เยอะ
เป็นเรื่องของระบบพลังงานเนาะ
อุตรดิตถ์
ที่ที่บ้านมาใช่ไหม
เออพระระบบพลังงานคงเล่นมา
ไม่ค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่ที่บ้านที่บ้าน
อืม
คือ
บ้านที่
การไม่รู้จักตัวเอง
ตรงราชดุ
คืออยู่กับสิ่งนี้ แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ย มันบอกล่วงบอกล่วงหน้าแล้วภาวะการมันบอกเราล่วงหน้าแล้วว่ามันจะเป็นอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงแต่เรารู้รู้ละ เขาก็รู้แต่เขาไม่เข้าใจ
อืมหมายถึงถ้าเขาปรับเปลี่ยนได้
น่าน่าจะเป็น
มันยากนะเขาเป็นหลายชาติแล้วอะ
น่าจะเป็นพันชันหรือไม่ก็สี
อ่า
เขาอยู่กับเราหลายชาติแล้วเราเป็นหลายชาติแล้วอย่างเงี้ยมันไม่สำเร็จสักทีอะ
สีดำไม่น่าเปรี้ยว มันชันมาก
มันก็คือสันดานเดิมอะ
อืม
เปรี้ยวอ่ะ
ให้เท่าไหร่ถมเท่าไหร่ไม่เต็มเพราะแม่งไม่เห็นคุณค่าของความบริสุทธิ์ความสะอาดแล้วเอาไปเป็นเครื่องเล่นเครื่องหัวไปสนุก
เปรี้ยวมะม่วงหรือเปล่า
ไปเปรียบเทียบเอาไป
มะม่วง
เหมือนเขายังหลงอยู่กับ
มัน
แต่ถ้าแช่เย็นไป
คือไม่รู้จักตัวเอง
แข็งๆนั้นไม่ไม่เปียก
อันนี้เขาเรียกว่าไม่รู้จักตัวเองก็ไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นแบบไหนนิสัยยังไง
มะม่วงมะม่วงไม่เปรี้ยว
ได้ความจริงมาแล้วรักษาความจริงไม่อยู่ได้ความสุขมาก็รักษาความสุขไม่อยู่
ตรงนี้ไม่มีมา บ้านบ้านที่ไป
อ่า
ได้ความดีมาก็รักษาความดีไม่ได้
ก็มาตอนเช้าอยู่ไม่อยู่เนี่ย
อืม
อ่า
เพราะ
เดี๋ยวส่งไปถึงเลย
เพราะไม่จริงจัง ไม่จริงจังกับอะไรก็คือว่า
ทุ่มทุ่มห้าสิบ
หลงในอัตตา
ถึงกรุงเทพที่วัด
อืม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 ใช่
อืม
อร่อยนะไป
คิดว่าอัตตาสำคัญกว่าเงินทองสำคัญกว่า
อ่า อืมต้องไปแม่
ความสุขแบบมายาสำคัญกว่า
กรุงเทพนี้กรุงเทพวัดอยู่โน่นนะ
กรุงเทพอภิวัฒน์
กรุงเทพอภิวัฒน์
ประชาชื่นนะบางซื่อ
บางซื่อ บางซื่อ จตุจักรอ่ะจตุจักร
บางซื่อ
จตุจักร แถวแถวท่ารถไฟ
พี่ไปส่งที่ก็ได้ อ๋อนั่งรถไฟกลับ
ไป ครับไปขึ้น
กลับ
ไอ้เรื่องที่
ไป
ไป
กลับไป
จันทบุรีนะ
ไหนอะ
ชุมพรชุมพร
ชุมพรโอ
มันคือให้เราไปเรียนรู้และเข้าใจถามว่าเขามีคุณกับเราที่นั่นมีคุณกับเรามีมีมาก
ไกล ดีมาก ขึ้นขึ้นศาลายาเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นบาทแรกที่ทำให้เราเข้าถึงตัวตนของเราแล้วเข้าใจ
ศาลายาตรงนั้นไกลนี่กลับไปเรียน
อันนั้นก็คือเราก็ ตอบแทนที่เขาเราได้ไปเยี่ยมเยียนแต่ว่าเราไม่ยึดละต่อไปนี้เราไม่ได้ยึดอะไรละเราขอยึดว่าใจของเราจะต้อง
แต่ถ้าศาลายา
ปลูกฝังให้มันงอกงามยิ่งใหญ่
ต้องมาผ่านอภิวัตร อภิวัตอภิวัตต้องมาผ่านศาลายา
ถูกต้อง
ไปเรื่อยๆ
แต่เดี๋ยวนี้ต้องเช็คด้วยว่า
ตอนนี้เราทวนกระแสจาก
ไม่ให้ให้
เออใช่เลยที่จริง
ภายนอกเข้าหาภายใน
ขนาดไป
ความสำคัญไม่ได้อยู่ตรงไหนเลยสำคัญอยู่ข้างในหมดแล้ว
สายศาลายัง ไปจอดไอ้ตรงที่สถานีเล็กๆอ่ะ จอดดอนเมือง
อืม
เข้าใจแล้วค่ะ
ลำพูนก็ไม่จอดแม่ทาจอดนู่นเลยลำพูนได้เลย
ตอนแรกตุ๋มก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อย get เท่าไหร่ที่ม้าบอกตุ๋มว่า
แล้วไงนครปฐม
ฮะ
ต้องขยาย
นครปฐมจอด
ไอ้ใจมันไป
อืม
ต้องไปนครปฐมเพื่อกลับไปนครสวรรค์
เรื่อยๆตอนตอนนี้เริ่มเริ่ม get แล้วค่ะว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะต้องทำ
อืม
ใกล้กว่า
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วพอพอมันเพราะมันมันจะอิ่มกับเราเพราะว่ามันจะอิ่มกับเราเพราะว่ามันไม่ต้อง แสวงหา แล้วมันจะเคารพ จิตวิญญาณของตัวเองศรัทธาจิตวิญญาณของตัวเองเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของตัวเอง
เป็ดได้ทำยังไงอ่ะ
จุดจบก็คือ
ปรุงแบบนี้ได้ไหม
จิตของเรานี่แหละ
ได้ คุณได้
วิเศษที่สุดดีที่สุดเลิศที่สุดเพราะเราทำด้วยมือของเราด้วยความรู้สึกของเรา
เป็นถุงไปเลย ใช่ค่ะ
ต้มเป็ดมันมีน้ำ
เคารพศรัทธาเนี่ยแหละ
อืม
เขาจะมีความรู้สึกของเขาว่า
ใช่เอาน้ำราดแล้วก็เอามาตั้ง
เฮ้ย สุดท้ายนี่แหละวิเศษที่สุดดีที่สุดเลิศที่สุด
ถ้าเป็ดถ้าบะหมี่
ของจริงของแท้
โอ้กิน
มันไม่มีแบบเส้น
ได้
มีเหมือนกันทุกคนเหมือนกันหมดใครจะสามารถทำได้ตรงนี้เท่านั้นแหละทุกคนก็ต้องเริ่มละเริ่มทวนกระแสเข้าภายในละเราไม่รู้ว่าภายนอกมันเป็นยังไง
กินบะหมี่ มันมีมันมีเป็ด มากินเป็ดเชงก็มีบะหมี่เป็ดก็มี บะหมี่เป็ด
ก็เรียกบะหมี่เป็ด
อันตรายแค่ไหนจริงหรือไม่จริงขนาดไหน
เย็นข้าวซอย
ไม่กินแล้ว พอ
ไม่มีใครกินข้าวซอยอะไร
เดี๋ยวเย็นก็มา
ข้าวยักษ์
ข้าวยำ
ข้าวยำเนี่ยเหรอ
ข้าวยำ
ถ้าข้าวซอยอะจะกินค่ะ
ข้าวยำเหลืออีกสอง
เอาอย่างนี้
ข้าวยำข้าวยำ เป็นข้าวยำค่ะ
ข้าวยำเหลืออีกสอง
แล้วข้าวยำจะทำยังไง
มี
แต่ปูก็โอเคนะ
ไม่รู้แบ่งมาแบ่งมา
ตักตักให้หมด
ตอนเนี้ยเหมือนปรับ
ตอนเนี้ย
เอา
แล้วมันก็ดีขึ้น
ปล่อยมันก็ไปเลยมาหาของกิน
มัน
อุ่นในนี้มันในนี้เหมือนเดิมมันก็ได้นะ
เหมือนตอนแรกมันจะปวดเมื่อย กูไม่รู้ว่าเหมือน
อืม
ไม่เหมือน
ร่างกายมันล้าจัด
อืมแต่ตอนเนี้ยดีขึ้นละ
แบบแก้วไหน
ๆมา
เอามาล้างแล้วก็ไป
อืม
เราก็ลงมาอย่างนี้
อ๋อช่วยอยู่ไหม
เราแก้วไหน
แต่อย่างตอนปูไปไต้หวันนะตมาที่แบบให้เพื่อนบอกให้ปูไปแก้บนใช่ไหม
อืม
แล้วปูไปไหว้แต่ความรู้สึกข้างในมันไม่
ทำ
มันไม่ happy มัน
ทำไมปูไม่โทรจากไต้หวันมา
เออ
อ่า
แล้วมันก็ไม่มันมีความรู้สึกยังไงไม่รู้แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากไปไม่อยากกลับไปไต้หวันอีก
อ่าเอาเลย
โอ้เนี่ยแล้วองค์ที่ไม่อนุญาตให้มาดู
แกพอพอแกพอแกป่วยแกลืมในการใช้ชีวิต
อ่ะ
แกลืมการใช้ชีวิตการทำนี่
เหมือนตอนนี้อยู่ ฮาริเคไซไม่ได้เฮนเมอร์เมาเมอร์คันโลซัมเบเกซีฟูวาวเวอร์
แกเราก็เราก็พยายามแบบ ให้แก
วอร์เคส
อยากให้
โอเคโอเคโอเค
แกทำนู่นทำนี่บ้าง
โอเค
ก็เข้าใจว่ากำลังมันน้อยแต่ว่าแบบทำให้แบบตัวเองแต่แกก็
ตอนเนี้ยเหมือนจิตเราอะได้นอบน้อมขอที่บอกกับเออทุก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 
ลืมการใช้ชีวิต เห็นแกไปนู่นไปนี่อะไรอะไร เป็นช่วยกันไปนู่นไปนี่ไหว้ตรงนู้นไหว้ตรงนี้ไปให้
ทุก ทุก
รู้ตัวว่าตัวเองเป็น ลืมหมดเลย
อืม
อืมมันจะซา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 
คิดว่าตัวเองป่วยเอาเอาสิ่งที่ตัวเองป่วยที่ตัวเองบอกฉันกำลังป่วยฉันกำลังป่วยลงอยู่กับตัวเอง
เออ
เอาขึ้นมา
มันก็เลยทำให้เขา ง่วงนอน
ลองนี่ นี่
เวลาเราจำภาพนี้แล้วเวลาเรารู้สึกอะไรเราคอนเน็กแล้วเราก็จิตเราต้องอ่อนโยนเข้าไปหา
อ๋อ เข้าบ้านใช่ไหมครับครับครับ
อื ม
โอเคได้ครับผมครับคุณขอแป๊บนึงนะ
แต่ตอนนี้โอเค
ไม่
เอ่อรถแคมรี่
แล้วเรา
อ่าค่ะค่ะ
เดี๋ยวขยับนิดนึงเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วจอดที่เดิมได้ครับ
ได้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 
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ตีตี
แป๊บนึงครับพวด
ตี
ฮะ
จอดต่อต่อวีเลย
ขอบคุณครับ
ต่อวีเลย
ครับขอบคุณครับ เอาวันนี้กลับเข้าไป ครับผมครับผม
โอเค โอเคดูซิดูที่ดู
เออเนาะปูเขาไปไต้หวันเร็วนะไปไต้หวันแล้วก็ไม่บอกว่าโทรไปถึงเราจะคอนเน็ก ให้ อืม
อ๋อเหมือนกับที่ปูไป ถึงที่นู่นแม้จะไปไหว้แต่เหมือนกับจิตเขาไม่ได้ connect ใช่ไหมคะมา
อืม
เหมือนเวลามันจะมีตอนที่ตู่ไปอินเดียมารอบนี้แหละแล้วก็
อืม
มันจะมีวันที่แบบเข้าไปไหว้พระพิฆเนศที่เป็นองค์ปฐมพระพิฆเนศนะคะ
อืม
คือจริงๆแล้วแทบจะไม่ได้เห็นองค์เลยนะคะ
อืม
แต่ว่าตู่รู้สึกว่ามันมีความซ่าแบบ
อืม
ซ่าซ่าซ่า
เขาเขาเขาจะเหมือนเขาก็จะรู้ละระบบพลังงาน อ่าของเราอ่ะมันมีอะไรอยู่ คือ คนที่ม้าดูแลอยู่ไม่ว่าจิตใดที่เคยพบม้าเคยสัมผัสกับม้ามาเขาไปที่ไหนอ่ะ อ่ะมันเหมือนมีรหัสมีเครื่องหมายไว้ว่าเออคนนี้มาจากใคร
อืมเราก็คือก็จะได้ connect ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะมาอ๋อมันคืออาการ
อืมได้
connect นั่นเองเวลามา
ค่ะ
ผู้ใหญ่ชอบหลอก
มัน ซ่าซ่า
อ่า ใช่ นั่นถึงละ จิตถึงจิต
ครับ
พลังงานถึงพลังงาน
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ครับ ครับ
ช่วงไหนที่หมามาจะเปิดคอร์สนะคะ
ม้าไม่สามารถที่จะทำตามอำเภอใจได้เพราะด้วยเหตุผลม้าต้องต้องดูสถานการณ์ของแต่ละบุคคลแล้วก็คนที่จะไปน่ะบางทีต้องยื่นมาก่อนว่า เออผมว่างวันนี้ถ้าเขาไม่ว่างเขาบีบคั้นคือมันละเอียดอ่อนเราจะเป็นคนตั้งคอร์สขึ้นมาว่าวันนั้นวันนั้นวันนั้น แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่ยังไม่อิสระพอเนี่ยไม่ได้คนอิสระฉันก็อิสระมันต้องมันเรื่องละเอียดและที่สำคัญที่สุด มันต้อง คุณต้องอยู่ตรงนั้นอย่างที่คุณตัดโลกภายนอกเพราะตรงนั้นมันเป็นที่โลกภายนอกเข้าไม่ถึงและจิตใจของคุณก็ต้อง ว่างพอต้องตัดพร้อมพอ
อืมอืม
ที่จะไม่ คิดห่วงหน้าพะวงหลังแล้วคุณจะได้เต็มเต็มถ้าคุณห่วงหน้าพะวงหลังเหมือนเที่ยวคอร์สที่สามเนี่ยมันก็มีคนที่ห่วงหน้าพะวงหลังว่าเออมาแล้วจะกลับไปทำธุรกิจดีจะต้องไปนั่นไปนี่โอ้แล้วมันทำไม่ได้ เรา อารมณ์เสียเลยเพราะว่า ทุกคนไม่ผ่านเราก็ต้องต่ออีก
อ่า
เกือบวันจะต้องให้กลับบ้านที่จริงตื่นมาทุกคนก็กลับบ้านแต่กลับไม่ได้ เพราะเคลียร์เคลียร์ไม่ผ่าน
อ๋อมันไปส่งผลกับคนอื่นๆในคอร์สด้วยใช่ไหม
เคลียร์ไม่ผ่าน แน่นอน อืม ทุกคนต้อง balance กันเสมอกันมีความสุขเท่ากันแล้วไม่ คือไม่มีอาจารย์ไม่มีลูกศิษย์ไม่มีกาลเวลาไม่มีสถานที่ที่ว่าจะทำอะไรไม่บอกให้ไม่ได้ถึงเวลาพลังงานเขาจะลงมาทำงาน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  มาก็ต้องพร้อมพร้อมพร้อมมันไม่ได้เหมือนกับเออวันนี้จะสอนอะไรพรุ่งนี้จะสอนอะไรมะรืนจะสอนอะไรเข้ากี่โมงมันไม่ใช่
อืมอืม
อ๋อมันเป็นไปตาม
ตามวาระของกับพลังงานมันเป็นพลังงานมันเป็นมันเป็นเป็นเรื่องของพลังงานหมดเลยมันไม่ใช่เรื่องของ
วาระ
อัตตาตัวตนเราจะไปกำหนดอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อื
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ม
เอาดีครับ ครับ อ่า
มันมันมันกำหนดไม่ได้
ครับดีครับ
อืม เพราะงั้นคือถ้าสมมติว่าแบบ ตุ๋นน้อยปูค่ะถ้าสมมติตุ๋นตุ๋นน้อยปูอยากจะไปก็คือ
ครับเดี๋ยวนั่ง
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ต้องบอก อืม
มันต้องเปิ้ลพร้อมม้าพร้อมแล้วตอนนี้นนนี่กำลังกลับมาเมืองไทยแล้วไม่รู้อยู่เมืองไทยนานหรือเปล่าแล้วม้าเองก็ไม่รู้จะอยู่เมืองไทยนานไหนนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เออถ้ามีคนดูแลที่นั่นจัดการงานของม้าได้ม้าต้องเดินทางไปต่างประเทศเพราะว่า ม้าจะต้อง ต้องต้องไปดูแลคนที่ที่โน่นด้วยแล้วม้าก็ต้องมาต้องกลับมาทำอะไรที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันด้วยเหตุผลหลายๆอย่างบางที
อืม
เอ่อ
อ่า
การที่จะการที่จะคัดคนแต่ละครั้งน่ะ มันเห็นผลน่ะมันเห็นผลรอบรอบแรกนี่เราเราลองดูก่อนข้อแรกเราลองดูก่อนโอ้มันก็โอเคผ่านไปด้วยดีข้อที่สองนี่ดีมากข้อที่สองนั้นดีมากข้อที่สามนี่มันแย่มากอะไรเงี้ยเรารู้เลยข้อที่สามมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็สอนอะไรเราเยอะ แล้วคนที่เข้ามาช่วยมันก็มี ว่าเออบางทีเราไปเจอเราไปเจอบุคคลบางบุคคลที่เขามา เรียนกับเราแต่เขากลายเป็นคนมาช่วยงาน
อืม
เขามาเรียนแต่เอ้ยสุดท้ายมาเขาเป็นคนมาเช็คงานช่วยงานเรา คอร์สที่สามนี่มัน มันไม่ผ่านเลยต่ออีกครึ่งวัน
ไอ้นี่
เกือบวัน
ถ้าตอน จังหวะที่ตู่อยู่อินเดียไงคอร์สที่สามที่มาเนี่ย
อืมใช่คอร์สที่สามตอนที่ตู่อยู่อินเดีย
อืม
อืม
อ๋อใช่ใช่ที่โทรมาแล้วมายุ่ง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 
ทุกอย่างไม่ work เลยคอร์สสามทุกอย่างไม่ work อาหารการกินไม่ work เพราะเราไม่พร้อมเพราะมันมีคนขอมาญี่ปุ่นมันขอมา
อื
แต่เขาแบบ
ม
อ้าว
เขาแกล้ง
แล้วก็เราเหมือนทำงานแล้วเพราะว่าโนนี่เขาก็จะไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนก็จะมีวาระอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยายเขาชอบ
พอข้อสามเลยกลายเป็นว่าเออเรียนรู้แล้วถ้าคอร์สต่อไปนี่ถ้าจะทำเนี่ย เอาคอร์สต่อไปเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยต้องแบบว่าเออ smooth
อะไรอะไรเล็กๆอะไรนะ
เริ่ม smooth ก่อนว่า
อะไรนะอะไรเล็กๆ
ทางผู้เข้าก็ต้อง smooth ผู้ทำก็ต้อง smooth
เล็ก
ไม่ใช่ไป smooth ตอนงานแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคนต้องเข้าใจ บางครั้ง เออขอออกไปข้างนอกเรายังไม่ทันเห็นเลยไปแล้วกลับมาพังหมด ประคองจิตไว้อะสามวันวันที่สี่ออกไปข้างนอกกลับเข้ามาพังหมดเลย
อ่าอ่า
อืม
แค่คุณไปพูดจาเรื่องธุรกิจอะไรก็ตามแต่ มันมันไม่ได้
จิตมันถ้าจะไปตรงนั้นคือจิตมันต้อง
มันมัน
จิตมันต้องพร้อมแล้วก็ต้อง
พร้อมจริง
smooth ต้องสละ ต้องเอาแต่จิตล้วนๆไม่เอาอัตตาเข้าไป เพราะอย่างม้าก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร มาทำตามวาระของพลังงาน พลังงานลงมาเราก็ทำตามพลังงาน พลังงานเป็นคนคัดสรรทุกอย่าง ถ้ามีโอกาสเนี่ย มาก็จะ ให้ ให้ทำไว้อะมีช่วงเดือนกันยามันจะมีกลุ่มเก่าที่มาจากอเมริกา อาจจะ กลับมาแล้วช่วงกันยานั้นถ้า ถ้าพลังงานที่มันไม่คัดกันมันมีจะจะจัดสรรเข้ามาเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ อะไร มิถุนาเนี่ยอาจจะ ถ้าม้าไม่ไปต่างประเทศก็อาจจะ มิถุนากรกฎา
มาไปไหนไปอเมริกาหรือว่า
อืมเพราะว่าม้าต้องไปอาริโซนาไปไปหลายที่อยู่แต่ก็ยัง บอกตรงไม่อยากไปเหนื่อย
อืม